สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาสิงงาแกะนะครับ เก่าเก็บของหลวงพ่อเดิมเอามาให้ชมนะครับ สิงงาแกะนะครับ ซึ่งสิงเนี่ยก็มี สิงแบบธรรมดาก็คือขาทั้งสี่นั้นยืนอยู่บอยู่กับพื้น แต่ถ้า สิงตะปบเหยื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากนะครับ ส่วนสิงที่รูปแบบธรรมดาก็มีทั้งสองขวัญแล้วก็สามขวัญสามขวัญนี่จะ มีความนิยมมากกว่านะครับ และนี่คือเขาเรียกว่า สิงห์ทรงเครื่องตะปบเหยื่อนะครับ สิงห์ทรงเครื่องตะปบเหยื่อมีความสวยงามมากทำมาจากงาแกะนะครับ คนแก่เขาเก็บ ไว้จนเก่าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับแบบนี้ ดีเด่นทางมหาอำนาจแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันนะครับ ก็เรียกว่ารวมๆหมดเลยเมตตามหานิยม ก็เรียกว่ารวมๆเลยนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอำนาจนะครับสำหรับสิงงาแกะของหลวงพ่อเดิมเนี่ยใครๆก็อยากได้ แต่มัน แต่มันหายากนะครับ แต่มันหายาก ยิ่งเป็นสิงตะปบเหยื่อดูแล้วเนี่ยโอ้โหหายากมากนะครับ นี่ความเก่าโชว์ความเก่าเลยครับสิงนะครับ คาถานะครับก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็สิงหนาทังสิงหนาทังนะครับ เนี่ยนะ คาถา เวลาบูชาก็คือสิงหนาทังอืมก็ไม่ยากนะครับคาถาไม่ยากเลยนะครับคาถาไม่ยาก นะครับ มาพุทธคุณดีเด่นทางมหาอำนาจส่วนงาอย่างเดียวนี้ก็โหสุดยอดอยู่แล้วนะครับสุดยอดอยู่แล้วนี่สิ่งของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าพูดถึงสิ่งแล้วเนี่ยก็มีหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะเด่นดังที่สุดนะครับ เด่นดังที่สุด มีผู้คนต้องการที่สุดเลยนะครับ นะนี่ก็สิงงาแกะดูความเก่าครับนะดูความเก่านะครับเนี่ย มันจะเป็นดำๆเลอะเทอะไปหมดเลย อันนี้เขาเก็บเก่านะครับ คนแก่แถววัดหนองโพเขาเก็บเก่านะครับ ก็เขามีเยอะนะเขามีเยอะผมก็เลยกวาดมาหมดเลย นะครับ ทีนี้เขาเรียกว่าสิงงาแก่สิงตะปบเหยื่อนะครับคาถาบูชาคือสิงหนาทัง แต่เวลาก่อนจะท่องคาถาก็ต้องนะโมสามจบก่อนนะครับ สิงหนาทัง หรือท่องบูชา หลวงพ่อเดิมก่อนก็ได้นะครับ อิติอะระหังสุขโตพุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเตอาจาริโยเมอายสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิ ก็เป็นการระลึกถึงหลวงพ่อเดิมท่านนะครับนึกถึงหลวงพ่อเดิมท่านแล้วก็ถึงจะท่องสิงหนาทังสิงหนาทัง นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ สิงห์ตัวแรกวันนี้จะเสนอสักสิบคลิปนะครับ สักสิบตัวนะครับเนี่ย ดีตรงมหาอำนาจใครๆก็อยากได้นะครับ นะเหมาะสำหรับคนที่เป็น เจ้าเป็นนาย แล้วก็เมตตามหานิยมนี่ก็ใครใครก็ติดตัวได้นะครับก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีมหานิยมคือมีคนรักใคร่ประมาณนี้ครับถ้ามีสิงห์เนี่ยนะอันนี้เรียกว่าสิงห์ทรงเครื่องหรือสิงห์สามขวัญทรงเครื่องนะครับ นะหายากนะครับสิงห์ตะปบเหยื่อเนี่ยหายากและงาเก่าๆเนี่ยหายากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เมื่อดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม บางคนนะกดติดตามไม่เป็นนะครับบางเครื่องเนี่ยที่เราชมคลิปของคนอื่นอยู่เนี่ย มันจะมีเป็นสีแดงๆเลยเขียนว่าติดตามกดตรงนั้นแหละครับ บางคนเนี่ยผมสอนแล้วก็ยังทำไม่เป็นเลย นะบางคนก็มีตัวหนังสือว่าติดตามสีแดงและสีดำนะครับทีนี้คนไหนที่จะติดตามเพื่อดูคลิปต่อๆไปของคนใดคนหนึ่งเนี่ยกดตรงสีแดงเลยกดปั๊บมันจะขึ้นว่าติดตามแล้วอะไรเงี้ยครับไม่ยากครับ นะไม่ยากเพราะฉะนั้นคนไหนที่เข้ามาดูแล้วนะก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย นะครับแล้วก็จะได้เจอคลิปดีๆอย่างของผมอีกนะครับกดติดตามเลยนะครับ มีอะไรก็จะได้เห็นก่อนใครเลยกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ดูสิ่งของที่ดีๆนะครับที่หายากๆมีราคาแพงพุทธคุณดีนะครับนี่คือสิงหนาทังนะครับ เวลาท่องคาถาก็นะโมสามจบแล้วก็สิงหนาทังนะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อเดิมด้วยก็ดีนะครับเป็นการระลึกบุญคุณของท่านที่ท่านทำมานะครับ อิติอรหังสุขโตพุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเตอาจาริโยเมอายาสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิ นะพุทธคุณนี่สุดยอดเลยนะครับ ให้ เอฟ ซี กดติดตามด้วยนะครับตรงตัวหนังสือแดงๆหรือดำๆเนี่ยคำว่าติดตามกดไปเลยครับ มีคลิปอะไรดีๆก็จะเจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เพื่อน เอฟ ซี โชคดีนะครับ